ที่จริงก็คือเปิดสิบโมง แต่ว่า ตอนนี้ก็ยังไม่เปิด
Just relax your arm, okay? Just a little scratch now. Okay. That's it, all finished. Oh.
Thank you.
และตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาถามคำถามกับไมค์หน่อยนะคะว่าเออเป็นยังไงบ้างเป็น คิว แอนด์ เอ จากที่เมื่อกี้พาทุกคนไปดูคลิปแล้วตรงนี้ก็จะเป็น คิว แอนด์ เอ คำถามที่หลายๆคนก็น่าจะอยากรู้เหมือนที่แอนนี่อยากรู้นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยที่เราอยู่เมืองไทยนะคะ เวลาเราจะไปเออฉีดวัคซีนเราจะต้องมีการจองก่อน ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันเป็นเดือนหรือว่าบางทีก็เป็นอาทิตย์นะคะแล้วอยากจะรู้ว่าที่ ยู เค หรือว่าที่อังกฤษเนี่ยคือสามารถ walk in เดินเข้าไปฉีดเลยได้ไหมหรือว่าก็ต้องจองเหมือนกัน
คือมันก็จะมีแบบจองแล้วก็แบบ walk in ได้เลย แบบที่ walk in ก็คือมันก็เราก็คือไปหาในเว็บของ เอ็น เอช เอส ได้ว่า เอ่อตรงไซต์เขาอยู่ที่ไหนหรือว่าแบบที่ไหนเขามีให้ฉีดบ้างกี่โมงแล้วก็วันไหนอะไรอย่างนี้ เราก็ไปต่อคิวรอได้เลย เขาก็ถามแค่ชื่อแล้วก็ถามว่า เออเคยฉีดหรือยังหรือว่า เป็นโดสแรกหรือว่าโดสที่สองอะไรอย่างนี้
แล้วเลือกได้ไหม
ก็ที่จริงก็เห็นเขาแบบมี ไฟเซอร์มี moderna แล้วก็มี astra อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเขาน่าจะไม่ฉีด astra ให้คนที่อายุต่ำกว่าเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย ก็คือเราน่าจะฉีดไม่ได้ แล้วส่วนมากก็จะเป็นไฟเซอร์เท่าที่เห็น moderna ก็คือมีแต่ว่าน้อย
อืม แต่ว่าผลข้างเคียงก็คือเป็นยังไง ไม่มี
ผลข้างเคียง ก็ไม่ไม่เป็นอะไรเลย แล้วเออคุณหมอเขาก็บอกแหละว่าแบบโดสแรกอะปกติจะไม่ค่อยเป็นอะไรถ้าแบบฉีดไฟเซอร์อะไรอย่างนี้ แต่ว่าโดสสองก็อาจจะมีอาการขึ้นมาบ้าง ก็แต่ว่าก็คงต้องพักผ่อนเยอะๆ อะไรหลังจากฉีดอะไรประมาณนี้
อืม
ที่จริงมันมีที่ใกล้บ้านมากกว่านั้นด้วยก็คือตรงบูธ เขาก็เปิดให้ ฉีดวัคซีนเหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่า walk in หรือว่าต้องลงทะเบียน แต่ว่าวันนั้นเท่าที่เห็นก็คือป้ายก็น่าจะเขียนว่า walk in
หลังจากที่ฉีดไปยังใช้ชีวิตแบบใส่แมส เออพ่นแอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้อยู่อีกปะ
อ๋อ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ เพราะว่า คือส่วนมากเขาก็เวลาเดินข้างนอกเขาก็ไม่ใส่กันแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าคือพวก เราก็ยังใส่
เออโอเค ก็เขาเรียกอะไรอะกาดไม่ตกอะเนาะอืม
อืม
โอเคค่ะ และนี่นะคะก็เหมือนเป็นคลิปพาออกไปต่างประเทศนะคะ ไปดูกันว่าต่างประเทศเนี่ยเขาเข้ารับฉีดวัคซีนกันยังไงบ้าง แล้วก็มา คิว แอนด์ เอ กันเล็กๆ น้อยๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้นี่ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามไอ้นี่ทาง ไอ จี ตรงนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า